โอ้โฮ เรียกว่าสุดปังจริงๆเลยนะฮะสำหรับหนุ่มพีพีมาต่ออีกหนึ่งคนดีกว่าฮะคนนี้ก็ปังไม่แพ้กันครับผมในช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะพูดคุยกับพี่ศรศรสินชัยครับที่ล่าสุดเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ค่ายใหม่อย่างค่ายไหทองคำครับแล้วก็พร้อมที่จะเปิดเพลงใหม่อีกด้วยนะครับกับซิงเกิลใหม่ของเขาในฐานะศิลปินค่ายนี้นะฮะเป็นอย่างไรติดตามกันดีกว่าครับ
ครับผมวันนี้เป็น มาถ่าย MV กันนะครับผมกับซิงเกิลใหม่
อืม
นะครับซิงเกิลแก่งเลิงจานสังหารใจเป็นงานกลลำนะครับผมลำทำนองกาฬสินธุ์กับค่ายใหม่กับบ้านหลังใหม่ครับ
อา อืม
ค่ายไหทองคำเรคคอร์ดครับผมครับผมรู้สึกว่าไม่กดดันนะครับผมเพราะว่า
อืม
ขอบคุณในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ
อืม
นะครับผมที่ให้โอกาสและที่
อืม
เห็นความสำคัญของศรแล้วก็ได้ให้ มาร่วมงานด้วยมาอยู่บ้านหลังใหม่ค่ายไหทองคำ
อืม อืม
จะบอกว่าอบอุ่นมากๆนะครับคือในห้างเป็นกันเอง
อืม อา
นะครับใจดีคือปรึกษาได้หมดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับงานกลลำหรืองานเพลงแนวไหนสไตล์ไหน
อืม
การแต่งตัวยังไงคือสามารถคุยกันในห้างได้เลย
อืม
อาโอ้โฮบอกมาขนาดนี้นะครับผมแฟนๆก็รอชมกันได้นะฮะกับเพลงใหม่ของพี่ศรศรสินชัยในฐานะศรสินชัยไหทองคำนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกันในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะฮะที่ยังคงสามารถโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะฮะผ่านทาง 4 แพลตฟอร์มหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนะฮะเช่นเคยครับผมก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิวแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมครับแล้วก็ซิต้าครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบาย